เอา เฮ้ยก็ไม่ได้ช็อตเด็ดแล้วเมื่อกี้เนี่ย เอาไหมเอาไหม
โอ
ฟ้าโอ้ย
้
มันแคบโพดทางเลย
แม่นต้องสี่เลน
โอ้มันก็ได้ทำนี่แหล้วรถทำนี่ไหม <laughs> มันต้องฝีมือกว่านี้
ก็มันยกได้ไกลอยู่เลยครับ
บอกมันต้องมีฝีมือกว่านี้โอ้ตายตายตายลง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 โอ้ ยาเถาะพอแล้วละพอแล้วคันเมาแล้ว
พออันตราย
ยังไม่รถขึ้นเลยนะ
วิ่งกลับบ้านบ่ได้
เอาสี่เลนว่าอยู่
บ่มันลงน้ำแล้วมันเอาขึ้นยากไปดอก <laughs>
ยกสองคนมาครับ
สองคนน่ะมันพ่อประคองอยู่ผู้เดียวมันยกยาก
จับยกซื่อๆ
ยกยากว่ะ
มันคือดอกทางมันน้อยมันต้องสี่เลนคือเอายกนั้นเนาะ
ทางมันหน่อย อีหลีเด้อต่อคู่นี่นะ
เอ้าอุตส่าห์หนีเลยบ่น่ะ
ครับ
ตายเลยย่านนะ
จับยกแหมมันจังมวน
<laughs>
จับยกแหม
ย่านวะโอ้โห ขี้ไหลวะ นิดหน่อยซุ่มหมู่บ้านเนี่ยไอ้ก็บ่ทันรู้จักมันปานใดดอกแต่ว่ามันชวนไอ้ไปนั่งดูมันนะมันโอ้มันยกอย่างแน่นอนดีว่ะ
ปิ่นพังมาหนึ่ง
มันยกโอ้โหมันเหยียบกันตกหลังยกวิ่งรอเดียวต้อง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 มันโอ้แน่นอนดีว่ะก็ว่ามาเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปมันเลยเนี่ย ไปลง YouTube โฆษณาให้
จักมันพังลูกปืนแตก
โอ้ยกว่าเป็นมันต้องยก
โอ้
มันต้องยกเกียร์ว่าตัวไม่ติงยกเป็นเขาบ่สิบ่ปี
ออโต้ ไอ้สิให้รถเอารถไอ้ไปยกก็ ย่านตกบ่อ <laughs> อันทางใหญ่
โลผมขาหลากด้วยครับ ขาหลากมั่นใจ
หล่อมันหน่อยน้ำ ลองเอาไปยกเพิ่งดู คันอย่าให้ไฟถ่ายแตกนะ
ครับผมว่าเขาลองบ่
เอาบ่อยากลองเลย
ยังบอกขาลงนี่รถเรานี่แรงเด่น รถดูนี่บ่ได้ใส่กุญแจครับ
ลูกเชียลูกเชียลูกเชีย
ลูกเชียร์บ่
ว่าขาไอ้ขาสตาร์ทไอ้ไม่ใช่ไอ้กุญแจอยู่นะ ลูกเชีย ไม่ลูกเดิม
โอ้ลูกเชียร์ยกผู้เดียวก็ขึ้น โอ้รถแรงกัน
แล้วมันใส่ทำมานานเลยจะเป็นปีแล้ว ขาตั้งนะ เดี๋ยวไปถ่ายรถเพื่อนล่ะ มันยังไงเห็นยังอ่ะ
โอ้
เออแล้ว
โอ้ขึ้นมันขึ้นปวดได้วะเออเอาดีๆก่อน
มันคือเวฟเด้
ลงเด้ลงเด้
บ่ได้บ่ได้
มันบ่ทันชินมือเด้มันต้อง
เป็นยังไงรถเรามาลองดู
โอ้มันแห้งโพด เกียร์หนึ่งมันแห้งโพด
คือรถหนาวัววะ
มันแห้งโพดมันยกบ่ได้ มันสิปินอย่างเดียวแหม
เอาดีเด้อ
เอาบีเดือควายได้
เอาบ่เอาบ่
บ่ได้มันแห้งบ่มันเกียร์หนึ่งมันเจ้ามันวืดขึ้นเลย มันต้องเนิบๆนะครับ
มันต้องคือเวฟบ่เนิบๆบ่
ครับมันต้องเนิบขึ้น
ต้องเบิ่นดอก บิดกระแทกขึ้นมันก็ลอยแล้วรถน่ะ
บ่ได้ ลูกเชียร์เนาะ
ไอ้นั่งพูดว่าเป็นหยังดอกแต่ว่าไฟท้ายให้โดนพื้นก็พอแล้ว
บ่ได้ยังวะ
ไม่เอ้ย ดากมันสูงน้ำมันต่ำ
มันอันนั้นไหมครับมัน บ่คือ ก็ผมเสียดายเกือบมันแหละผมเลยบ่กล้ายกผมยกได้ไกลเด้เวฟธรรมดานี่
บ่
ได้อยู่ประมาณนี้ยกผู้เดียวฮอดพุ่นอยู่ฮอดรถเขานั่งอยู่
ขึ้นครับตัว
บ่มันขึ้นครับโพดมันบีบบ่ได้
ขึ้นไว้อยู่เลยว่ะ
ลูกเชียร์วาวไทเกอร์
ต้องมายกสีเร่งครับโอ้สีเร่งวันศุกร์
เกียร์สอง
ไอ้มักถ่ายคลิปวันศุกร์มาเลยครับเด็กแว้นหลาย
เออวันศุกร์มันชวนมาอยู่เด็กหน่อยมันชวนมาอยู่ ไอ้ลองยกเบิ่งก็มันยังบ่ได้มันจะปิดบิดเพื่อมันจะหงายขึ้นหงายขึ้นอย่างเดียวเลย
ครับมันหงายมันบ่พุ่งพร้อม บ่ได้มันต้องเวฟมันต้องธรรมดาครับ
เกียร์สอง
เขาเป็นเด็กแว้นแท้ครับ นี่เขาลงรีวิว
ไม่ใส่เห็นบ่
เด็กแว้นแท้
ไปแล้วมันคางบ่อน้ำ
เด็ก
<laughs> เป็นตาย่านครับ เอาละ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 
พอมันยกว่าได้มันแห้งมันแก่หนึ่งมันแห้งวัด
อย่าอายเขา แม่นรถโจแห้งใหญ่
แก่หนึ่งมันสาบขึ้นแห้งวัดมันไม่ได้หรอก มันต้อง แบบไอ้มันได้ไกลอีหลี
แม่น
ไอ้กูยกผู้เดียวโอ้บ้านน้องกูว่ายกบ่ได้หรอก
ใส่กระบูแดดมันโคตรสุดน้ำมันเลยปันแดดเลยอะขี่ปันเทน่าเนาะขี่ดูปันสองจังหวัดอ่ะแดกน้ำมันหัก เลยใส่กระบูเดิมซ้ำ ขี่บ่ไหว
รถเสื้อโยก
อยากอายเขาบ่
สายเขามีแต่เก่งๆอยู่ชนบท
เกี่ยวเนาะคนเรามันต้องหัดบ่เป็นตั้งแต่เกิดหรอก ต้องหัด
หนึ่งทางแน่
มันเซ่แต่ว่าเนาะมันดึงพวกมาลัยไอ้มันดึงแฮนด์ มันขับแต่รถกระบะหลายก็เลยหลงเลย
ต้องสองคนผมบอกมันแล้วสองคนแต่มันเฮ็ดอายุมันได้ไกลอยู่ ได้ไกลอยู่ผมบอกมันหักเราแตะเบรกหลัง พอแล้วผมบอก มันนี่เรา กินเราก็
ฮ้อนกับหอมเฮาบ่วะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่ไปนั่นจ้ะ
ฮ้อนมาสิกับหอมเฮาบ่วะ
ไม่กลับผมบอกกลับผมไปกันตัวว่ามันจ้ะ
โทษถามเขาโทษถาม
เราท่านเปิดเครื่องทำ
บ่โทษถามฮ้อนนะ รถโจแห้งกันเลย
เดี๋ยวดิ จ้ะ